เรามาดูการเปรียบเทียบนะครับระหว่าง CFA โปรแกรมกับ MBA นะอันนี้ได้มาจากเว็บไซต์ของ cfa institute นะครับ ก็อันแรกนะครับนะเราดูแบบคร่าวๆ CFA โปรแกรมเนี่ยจะเน้นในเรื่องของวิชาชีพทางด้านการวิเคราะห์การลงทุน การจัดการกลุ่มสินทรัพย์ลงทุน แต่ถ้า MBA นะก็จะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องของธุรกิจนะครับ CFA เนี่ยจะใช้เวลาในการเรียนของตัวเองในประมาณ 900 ชั่วโมงบวกนะแต่ถ้าเป็นคนไทยอาจจะต้องใช้เวลาเยอะกว่านั้น เพราะว่าเนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ผมตีว่ามีเวลาในการอ่านหนังสืออย่างน้อยๆเลยเนี่ยต้องมีสัก 2,000 ชั่วโมงนะครับ 2,000 ชั่วโมงนะเนื้อหาจะครอบคลุมอยู่ 10 เรื่อง ถ้าเราไปดูในคลิปเก่าเราจะเห็นนะครับ ว่าเนื้อหาก็จะครอบคลุมอยู่ 10 เรื่องนะ แล้วก็จะต้องมี 4,000 ชั่วโมงประสบการณ์ทำงานนะครับ ถึงจะได้เป็น CFA แต่ถ้า MBA เนี่ยเวลาเรียนก็โดยเฉลี่ย 2 ปีนะครับ แล้วก็เข้าชั้นเรียนนะ ค่าใช้จ่ายของ CFA นะครับ ประมาณ 2,400 ดอลลาร์ถึง 4,590 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับวันและเวลาการลงทะเบียนนะครับ ส่วน MBA อ่ะ อันนี้ของเมืองนอกมันก็จะแพงหน่อยนะ 80,000 ดอลลาร์ถึง 125,000 ดอลลาร์นะครับ แต่ในไทยก็อาจจะ 3-4 แสนบาทนะครับนะการยอมรับในอุตสาหกรรมนะครับ ในภาคธุรกิจนะ MBA ก็จะมีการยอมรับในรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของสถาบันการศึกษา แต่ว่าใน CFA เนี่ยมันก็จะยอมรับในหลาย ๆ ประเทศทางด้านการเงินและการลงทุนนะครับนะเรื่องของเนื้อหาวิชาชีพเรื่องของการเรียนนะครับ CFA จะเน้นหนักในเรื่องของความลึกในเรื่องของการวิเคราะห์การลงทุน การจัดการการลงทุน และสำคัญที่สุดคือ ethic จริยธรรมในการลงทุนในการเงินนะครับ ส่วน MBA ก็จะเป็นภาพรวมทั่วๆไปเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจนะครับนะก็ความยาก โอ้ความยากนี่พูดถึงแล้ว CFA เนี่ยนะสมัครเข้าง่ายเนาะแต่สอบยากนะครับ MBA ก็ทั้งการเข้าเรียนทั้งอะไรก็น่าจะช่วยได้นะครับนะของ CFA ก็จะเป็น เขาเรียกในนี้เขาบอกว่าเป็น professional designation ก็คือเราก็บอกว่าเราเรียนจบ ไม่ใช่เราเรียนจบสิ เราสอบได้ CFA คนก็จะเชื่อถือนะครับ แต่ MBA ก็จะเป็นวุฒิบัตร เป็นปริญญาบัตรนะครับ Network นะครับ ก็ Member ของ CFA จะมี โอ้167,000 มากกว่านี้นะครับ คนที่สอบได้แล้วก็คนที่เป็น Member ใน cfa institute นะครับ ส่วน MBA ก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เราเรียนนะ แล้วก็ชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับว่า CFA ต่างจาก MBA อย่างไรครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ผมจะทำวิดีโอที่เกี่ยวกับเนื้อหาในการสอบทั้ง 10 หัวข้อของ CFA ทั้ง 3 เลเวลนะครับ เลเวลที่ 1 เลเวลที่ 2 และเลเวลที่ 3 แต่ตอนนี้ยังรอหนังสือเพื่อจะให้มันเป็นเนื้อหาใหม่ๆนะครับ เพราะว่าเขาว่าเล่มใหม่จะมีเป็นเล่มของปี 2022 นะครับ คือหนังสือที่ผมมีเนี่ย ตอนนี้มีของฉบับรุ่นเก่า รุ่นเก่าคือก่อนปี 2017 มันจะเป็นหนังสือ textbook เป็นเล่มๆๆๆๆๆนะครับ แล้วก็ปี 2017 เนี่ย มันจะออกเป็น box set นะครับ ชุดละเลเวลละ 6 เล่มนะครับ เลเวลละ 6 เล่มนะ แล้วก็ปี 2020 เขาออกชุดใหม่ แต่ผมมี 2017 จริงๆ เนื้อหาแทบไม่ต่างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะอยากได้ปี 2020 ถ้าใครมีก็ส่งมาให้ผมดูนิดหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็กำลังรอปี 2022 มันออกใหม่ผมจะได้อัปเดตข้อมูลไปเลยทีเดียวนะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ